สบายดีพี่น้องวันนี้คำลาสิพาไปเบิ่งนาได้อพี่น้อง ไปเบิ่งการลกกาการไถนาการลวดนาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนาข้างข้างบ้านคำลานี่แหละพี่น้อง พอดีโอกาสดีฝนตกย่อยย่อยเขาเจ้าก็ มาลกกามาลวดนามาไถนาเนาะพี่น้องเนาะ คำลากะโอ้ยใส่เกือบโบกพี่น้องคำว่าใส่เกือบโบกยานพลาดลมอีกครั้ง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคำลาสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องบ่งามเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ มาไกลๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กองคำลาเป็นสีมัวๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องไอ้มัวก็เบิ่งตามมัวนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สะอ่อนเจ้าของนาเพิ่นมันพี่น้อง ขนาดเกี้ยงแท้ๆนี่ได้พี่น้องเอ้ย หน้าคนนี้ก็โอ้จะเป็นทงนาทงใหญ่เพิ่นว่าหน้าเนื้อน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหน้าเนื้อบ่แม่นหน้าดูกเพิ่นว่า หน้าได้ที่บ่มีคันหลายแล้วเพิ่นเอิ้นว่าหน้าเนื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นคำเว้าอีพ่ออีแม่พาว่าดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย ถ้าทงนาทงได้ที่ว่ามีคันหลายหั่นน่ะเนาะก็หมายถึงว่า อ่าพื้นที่บ่หาเพียงน่ะเนาะก็ต้องได้เฮ็ดคันหลายๆประมาณนี้เนาะ อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่านากระดูกว่าซั่นเด้พี่น้องคำลาก็จื้อแล้วก็มาเว้าให้พี่ให้น้องได้ฟัง ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้เราไปเบิ่งตากาเนาะอันนี้จะเป็นจะเป็นพื้นที่นาที่เขาเจ้าลวดว่านนี้แล้ว ลวดนานี่ก็บ่แม่นว่าลวด น้อยหนึ่งแล้วสิแล้วเด้พี่น้องต้องเป็นมือสองมือพุ่นใดพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็จะเป็นแถวเฮือนคำลาเนาะเฮือนคำลาก็จะติดแคมทงนาประมาณนี้แหละพี่น้อง ที่คำลาไล่ให้เบิ่งหั้นก็แม่นคำลาอยู่ทางก้อยเนาะ อยู่ทางก้อยอยู่ศาลฝนหั้นแล้วก็มาเปิดไล่ให้พี่น้องได้เห็น ทงนาภูผาป่าไม้ก็แม่นคำลาไล่อยู่ก้อยเฮือน อ่า ศัพท์คำศัพท์ท้องถิ่นคำลาเอิ้นว่าก้อยเฮือนก็หมายความว่าอยู่หลังเฮือนนะพี่น้อง <laughs> ไปทางก้อยก็แม่นว่าไปทางหลังเฮือนพุ่นเด้อประมาณนี้ไปบัดนี้ไปเบิ่งตะกานำกันพี่น้อง หน้าทุ่งนี้ก็จะมีซ่องเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ตะกาตะกาตัวนี้จะเป็นของเจ้าหนึ่งพี่น้อง มันจะเป็นของเจ้าหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นเข้ากาแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ศัพท์ท้องถิ่นเพิ่นก็เอิ้นว่าตากาตากาประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่าอยู่ใต้ๆพุ่นก็เป็นอีกของเจ้าหนึ่งอีกตืม มีเจ้าของสองคนหั้นนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็จะบ่ลกเทื่อมื้อนี้เนาะน่าจะเป็นมื้ออื่นนี่บ่ น่าจะเป็นดำมื้ออื่นมื้อฮื้อหรือว่ามื้อนี้ก็บ่จักหรือว่าคนงานเพิ่นยังบ่ทันได้มาเทื่อ นี่คำลาสิไปพาไปเบิ่งวิธีการลวดหนาพี่น้อง นี่ก็จะเป็นการลวดนานะพี่น้องที่ใส่รถไถเนาะ หน้าใหญ่ๆสิผู้อันนั้นรถไถว่าดีใจนี่ได้ลวดบ่เมื่อยบ่เมื่อยในการ ตาวรถหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่เมื่อยในการตาวรถตาวล่างพี่น้อง เจ้าก็จะลวด ลวดไปลวดมาให้ดินมันมุนเนาะ ให้หญ้าให้ ฝุ่นมันมุนมันเข้ากันดีเพื่อว่าดำเข้าลงไปจะได้งามพี่น้อง ต้องละเอียดนิดนึงเนาะถ้าเฮ็ดสุรุ่ยสุร่ายแล้วเข้าก็จะบ่งาม เข้าก็จะงามเป็นบางบอนเด้พี่น้องเพิ่นว่านะ ถ้าเฮาไถเฮาลวดละเอียดไถเลิกขาดแลกหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเทคนิคการเฮ็ดนานะเพิ่นว่า พ่ออีแม่พาเฮ็ดมาก็ได้ ไปไปก็จะเป็น โซเฟอร์รถไถนาที่เก่งเด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเก่งเก่งเด้พี่น้อง หมอนี่เราก็จะตาวรถพี่น้องบีบคาดพี่น้อง เราจะบ่ได้ย่างเด้พี่น้องเรามีอันน่ะมีอันให้ มีไม้ขี่ไปนำเด้พี่น้องเห็นบ่เราขี่ไม้เลยเรา เห็นบ่เราก็ขึ้นหันบ่นั่น แน่เราก็จะบ่ได้ย่างหลายพี่น้อง <laughs> อันนี้เพิ่นว่าเทคนิค <laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้านแหละเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอันใดสะดวกก็คือ ประดิษฐ์เข้าตืมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเจ้าเจ้าหนึ่งที่อยู่ทางเหนือพี่พี่น้องเนาะ เจ้าหนึ่งที่อยู่ทางเหนือ อ่า อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นก็จะลกกาเรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังลกบ่แม่นลกเรียบร้อย <laughs> คำลาก็สิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งนำกันเนาะ ย่างไปไกลเติบพี่น้องอยู่พู้นอยู่อยู่อันน่ะ อยู่อันน่ะท้ายนาพุ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวคำลาพาไปเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกรอบแล้วพี่น้องเอ้ย อืมสะอ่อนเนาะ สะอ่อนผู้ก็เจ้าแข็งแรงหั้นดอกว่าคันผู้บ่แข็งแรงก็บ่สามารถใช้รถไถนาได้เด้อพี่น้อง ฝนตกหน่อยหนึ่งเด้พี่น้อง ฝนตกย่อยๆคำลาก็เอาได้แต่เอากังกดมากางเด้พี่น้องถ่ายคลิป เพราะว่าคันบ่กางนี่ก็โอ้ยกองเปียกเลยเนาะแฮ่งว่าโทรศัพท์รุ่นอันน่ะ มรดกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องได้รักษาเป็นพิเศษนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องได้รักษาเป็นพิเศษเนาะเพื่อจะเก็บภาพงามๆถึงว่าจะบ่งามจะบ่คมบ่ชัดปานใดก็อดเบิ่งนำคำลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อคิดเห็นความตั้งใจของคำลาเนาะ <laughs> ผ่าแดดผ่าฝนมาเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งไปบัดนี้คำลาสิพาไปเบิ่งนาที่ว่าอยู่อยู่ท้ายเนาะไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นลกกาสิเฮ็ดอะไรก่อนพี่น้อง นี่จะเป็นการลกกาเด้อพี่น้อง แต่ว่าคำลาอยู่ไกลนิดนึงเนาะเพราะว่าอันฝนตกเด้อพี่น้อง <laughs> คำลาก็เลยอยู่กองต้นไม้ที่อันน่ะหน้ากองนี่สิจิสิจิแล้วว่าสิยะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็สวัสดิ์ว่าเป็นหมื่นๆตะลุยตะลุยเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆมาเบิ่งวิวเบิ่งวิวเอาซะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งวิวเบิ่งอันน่ะเสียงรถไถเอาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันบัดหนึ่งก็รถไถเพิ่นก็จะมาทางนี้แหละพี่น้องแต่ว่าคำลาอยากเอาเสียงธรรมชาติหลายกว่าฟังเนี่ยฟังเสียงรถไถนาตอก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 ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปมาแล้วคำลานี่เลี้ยวมาไกลๆแล้วพี่น้องอันนี้จะเป็นเจ้าของหนึ่งอีกต่างหากพี่น้องแต่ผู้นี้จะบ่จะบ่เอาไม้ใส่แล้วอันน่ะขี่ไม้น่ะเนาะผู้นี้จะได้ย่างเอาพี่น้องจะได้ย่างเอามีสองคันผู้ใดพี่น้องมีสองคันรถไถนาแต่ว่าของเพิ่นนั้นอยากให้แล้วไวเด้เพิ่นว่าเนาะเอาคันเดียวมันนานแล้วเขาจะเอาแห้งกันได้เป็นของสองเจ้ารถไถนาน่ะเนาะมื้อนี้จะมาไถมาลวดให้อันเจ้านี้แล้วอาจจะแม่นมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อจะไปไปลวดของผู้ใหม่พี่น้องรถไถนาเขาเจ้าก็เอาแห้งกันเนาะพี่น้องเนาะเอาแห้งสามัคคีกันพี่น้องเอ้ยมันยังกะยาเนาะต้องมีความสามัคคีฮักแพงกันพี่น้องมันจึงจะไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างไวบางพี่น้องเนาะ <laughs> คำลาก็นั่งเบิ่งเขาเจ้าเขาเจ้าก็ลกกาแดคำลาแล้วอยากเห็นอยากให้พี่น้องได้ฟังเสียงรถไถนามันมันหันตอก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 นั่นแหละพี่น้องคำลาอยากให้พี่น้องได้เบิ่งก็เลยมามาจึงอยู่กองต้นไม้พีแล้วก็มาพากเสียงเอาคำลาตั้งกล้องไว้แคมหน้าเด้พี่น้องแล้วคำลาเอาใบตองนั้นปกถึงมันหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนตกย่อยๆเด้แล้วคำลาก็มาลีกองต้นไม้พีเนาะถ้าคำลาได้ถ่ายอยู่หั้นแท้คำลาสิพากอยู่ในอันน่ะคลิปเด้ออันนี้คำลาจะมาเว้าใส่ตื่มเอาเว้าอยู่นอกเนาะพี่น้องนี่แหละวิถีชีวิตชาวชนบทพี่น้องเอ้ยยามไร่ยามนาเดือนหกเดือนเจ็ดก็จะมีเป็นช่วงฤดูการผลิตนั่นก็คือการเฮ็ดนาเนาะปลูกข้าวไร่ข้าวนาสาลีหมากเดือยเนาะกล้วยอ้อยซอยปีหยังก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยวิธีตามเงื่อนไขของแต่ละครอบครัวก็บ่คือกันเนาะผู้ใดมีนา ก็เฮ็ดนา ผู้ใดมีไร่ก็เฮ็ดไร่พี่น้อง เห็นบ่สองคัน เอ้ย เพิ่นก็มีความสุข ผู้ที่ได้แยงพี่น้อง คำหล้าได้แยงบ่ <laughs> มื้อนี้อยู่ทุ่งนี้มีสามคันเด้อพี่น้อง
อ่าพวงมันมาตรงนี้เนาะ
ก็ถือว่า แต่ว่าของไอ้บ่าวน้อยอยู่เทิงนั้นเพิ่นจะเอาไม้มัดใส่เนาะ แล้วเพิ่นก็จะบ่ได้ย่างแบบนี้พี่น้อง เพิ่นจะจึงไปนำอันน่ะไม้หั้นเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีความแข็งแรงเด้อพี่น้อง จึงสามารถใช้รถไถนาได้ ขอบใจพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านหลายๆเด้อที่รับชมคลิปของคำหล้าหลวงพระบางเนาะ ฝากช่องเป็นอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆเด้อ เป็นกำลังใจให้คำหล้าแด่ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้คำหล้า กดไลค์กดแชร์ให้คำหล้าเด้อ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆจงมีสุขภาพเข้มแข็งร่ำๆรวยๆเด้อ